คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีกับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมก็จะนำบทวิเคราะห์นี้นะครับ ให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใคร ก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และตอนนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรานั้นก็มีบริการแบบเว็บไซต์นะครับ ในชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม นะครับ สนใจนะครับรับทัศนะแบบเว็บไซต์นะครับ ติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่แอดมินเลยนะครับ ที่ ไลน์ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ และอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรก ทางช่องลงเป็นยิงของเสือฮอตนะครับ เจอรูปภาพนี้ครับ อย่าลืมครับ แคปภาพหน้าจอนี้ไว้ แล้วท่านสามารถนำภาพนี้ไปเป็นส่วนลดมูลค่า ห้าสิบ บาท ในการสมัครขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีได้เลยนะครับ ครับ และฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในวันนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปฟุตบอลตุรกี ยู สิบเก้า เตะเวลา สิบหกนาฬิกาตรงนะครับ คู่ระหว่างอาดานาสปอร์ ยู สิบเก้า พบกับโคแคลิสปอร์ ยู สิบเก้า มาเริ่มวิเคราะห์กันที่นะครับ ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านอาดานาสปอร์ ยู สิบเก้า ใน ห้า นัดหลังสุดนะครับ อาดานาสปอร์ ยู สิบเก้า ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้ สอง นัดล่าสุดนะครับ เล่นฟุตบอลตุรกี ยู สิบเก้า แข่งเมื่อวันที่ สิบหก เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านพ่ายให้กับอีสเทิร์นบูลสปอร์มาด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ หก ต่อไปครับไปดูฟอร์มของทีมเยือนโคเคลิสปอร์ ยู สิบเก้า ห้า นัดหลังสุด โคเคลิสปอร์ ยู สิบเก้า ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง นัดล่าสุดนะครับ เล่นฟุตบอลรายการตุรกี ยู สิบเก้า แข่งเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือน สิบสอง สอ องพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่าเล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านเอาชนะ อี ยู สปอร์ ยู สิบเก้า มาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ต่อไปครับไปดูฟอร์มโดยภาพรวมนะครับ ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม อาดาน่าสปอร์ ยู สิบเก้า ชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโคเคลิสปอร์ชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟอร์มโดยภาพรวมตรงนี้ต้องบอกว่า สูสีมากนะครับ เท่ากันเลยอยู่มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทั้งสองทีม ส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุด อาดาน่าสปอร์ ยู สิบเก้า ห้า นัดหลังสุดยิงได้ สิบสอง ประตู ยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดสี่ ส่วนเกมรับเสียไป สิบสาม ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดหก ส่วนทีมเยือนอย่างโคเคลิสปอร์ ห้า นัดหลังสุดยิงได้ เจ็ด ประตู ยิงได้เฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสี่ เกมรับเสียไป หก ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสอง ต่อเกมนะครับ ในเรื่องของเกมรุกก็ต้องบอกว่าเป็นอาดาน่าสปอร์ ยู สิบเก้า นะครับ ที่ยิงได้เยอะกว่านะครับ ยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดสี่ แต่โคเคลิสปอร์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ยิงได้เฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสี่ แต่ก็เป็นอาดาน่าสปอร์ ยู สิบเก้า นะครับ ที่มีเกมรับนั้นค่อนข้างรั่ว เพราะเสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดหก เลยทีเดียวนะครับ ถือว่านะครับฟอร์มสูสีเรื่องของการยิงประตูและเสียประตูนั้นใช้ได้ทั้งสองทีมเลยทีเดียวนะ ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาแฮนดิแคปเลยนะครับ เพราะว่าสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนั้นไม่เคยพบกันมาก่อนสำหรับคู่นี้นะครับ ในเรื่องของราคาแฮนดิแคปเบียร์สามห้าเปิดให้ทีมเยือนอย่างโคเคลิสปอร์นั้นบุกต่อนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ลูกนะโดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ห้า และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาพูกันนะครับ ในราคาเปิดเบียร์สามห้าบอกว่า ถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดห้าศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ ต้องบอกว่าพู หนึ่งจุดสี่สี่ ในราคาเปิดกับราคาแฮนดิแคปหนึ่งลูกในราคาเปิดนั้นเป็นราคาพูนะครับที่อยู่ในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาแฮนดิแคปไปได้นะครับพูที่จะชนะราคาแฮนดิแคปหนึ่งลูกคือ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ ซึ่งราคาเปิดนั้นเปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาแฮนดิแคปปัจจุบันนะครับ เบสสามหกห้าตอนนี้ก็ยังให้ทีมเยือนอย่างโคเคลิสปอร์ ยู สิบเก้า นั้นบุกต่ออยู่ที่ หนึ่ง ลูกนะครับ โดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน หนึ่งจุดศูนย์ห้า จ่ายน้ำให้กับทีมเยือน ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ บางบ้านนะครับได้ไหลไปที่ หนึ่งจุดสองห้า หรือลูกควบลูกครึ่งนะครับ ราคานั้นต้องบอกว่าค่อนข้างนิ่งนะครับ ตอนที่ผมจับมานะครับ วิเคราะห์ ต่อไปครับไปดูราคาพูในปัจจุบันนะครับ เบสสามหกห้าเปิด ออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ ห้า จุดห้าศูนย์ เท่าเดิม ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ เท่าเดิม และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ เท่าเดิม ราคาค่อนข้างนิ่งครับนะ ก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าราคาพู หนึ่งจุดสี่สี่ กับราคาแฮนดิแคป หนึ่ง ลูกนั้นเป็นราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อ หนึ่ง ลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้ ซึ่งผมบอกว่าบางบ้านได้ไหลไปที่ หนึ่งจุดสองห้า อ่า ราคา หนึ่งจุดสี่สี่ นี้ไม่ได้การันตีในราคา อ่า พูหนึ่ง อ่า ราคาแฮนดิแคปลูกควบลูกครึ่งนะครับ แต่ราคานี้นั้นอยู่ในหน้าบอลต่ออยู่แล้วนะครับ ทีมเยือนนะครับ ฟอร์มช่วงหลังถือว่า ดูดีกว่านะครับ ค่อนข้างสวนทางกันนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าสูสีนะครับ เกมรุกก็สูสี อ่า ผมมองว่าคู่นี้ลุ้น สอง ประตูในหน้าบอลต่อได้นะครับ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมีเกมรับที่ค่อนข้างที่จะเสียประตูง่ายอยู่นะ โดยเฉพาะเจ้าบ้านนะครับ ผมมองว่าน่าจะมีประตูจากทั้งสองฝั่งมาฝากได้นะครับ คู่นี้ทีมเยือนดีกว่านะครับ ผมให้บุกมาชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ จะมีการยิงได้และเสียประตูทั้งสองทีม ทีมเยือนดีกว่าแน่ครับ ไปลุ้น สอง ประตูในหน้าบอลต่อได้ด้วยนะครับ และจะให้ดีก็ให้เจ้าบ้านช่วยยิงอีกหนึ่งประตูนะครับสำหรับคู่นี้ สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับ เปิดสูงเต็มเวลามาที่ สาม ลูก จ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดแปดแปด และจ่ายน้ำฝั่งต่ำที่ ศูนย์จุดเก้าสาม รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกที่ราคา หนึ่ง ลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันที ก่อนจากนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคย สวัสดีครับ